ฮัลโหลทุกคนวันนี้พาทุกคนมาดูธรรมชาตินะ เป็นเขตอนุรักษ์นะธรรมชาติ ก็จะได้ยินเสียง นกเนาะเสียงนกเสียงธรรมชาตินะคะเดี๋ยวจะพาดูดอกไม้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีผักกูดด้วยนะผักกูดฝรั่ง ผักกูดที่ คนไทยนะคะที่อยู่ในต่างแดน ไม่ว่าจะเป็นฟินแลนด์เนาะแล้วก็สวีเดนก็พากันไปเก็บนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้จะดูว่า เราพอจะเก็บติดไม้ติดมือไปได้บ้างไหมสักนิดนึงนะคะ มันเป็นเขตอนุรักษ์นะคะธรรมชาติแหละนะคะเราก็ จะไม่ทำลายธรรมชาติจนมากเกินไปแล้วกัน <laughs> เออนะคะ ตัวนี้เพราะมันเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ว้าว ดอกไม้สวยมากเลยทุกคน นี่ สวยมากเลย กริงว่าให้ตะหาบลุมนะ
Jag vet inte.
สวยอะ สวยมาก ทุกคนนี่คือผักกูดฝรั่งนะคะ ผักกูดฝรั่งสตรูดเบรกน คือแบบว่าสูงยาวมากแล้วนะคะ ตอนนี้สวยมากเลย ป่าผักกูดนั่นเอง ความสวยงามของผักกูดฝรั่ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ที่ 18 นะ ก็ พอเดินเข้ามาในอุทยานแล้วแบบว่า ไอ้นี่ดีมาก อากาศดีมากนะ แล้วก็มีแดดค่ะ แต่ว่าข้างนอกอะลมพัดแรงมาก เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบเป็นหุบเขานิดนึงค่ะ เป็นหุบเขานิดนึงก็2 ปีแล้วมั้งไม่ได้มาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะเดินดูนิดนึงค่ะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ลุงยังบอกว่าเอ๊ะมันมีอะไรเหมือนเดิมหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ ลุงเองก็อ้าวไปไหนแล้วล่ะ เวลาที่มัดไม่ได้อยู่แกก็ไม่ได้มานะคะ ไม่ได้มา ก็มีลมพัดนิดหน่อย แต่ก็ไม่ถือว่าแบบพัดแรงมากนะ ว้าว ตรงนี้เนาะที่ เป็นที่นั่งดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ปิ้งย่างได้นะคะเขาจะมีที่นั่งนะ พร้อมทั้งเตานะ เตาแล้วก็ฟืนให้ แล้วก็ แค่ นักท่องเที่ยวนะ ที่มาเที่ยวก็คือจะช่วยกันดูแล ความปลอดภัย ดูแลความสะอาด เก็บกวาดให้เรียบร้อยนะ ก่อนเดินออกจากจุดนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พาไปดู เดี๋ยวพาไปดู นี่ค่ะ นี่ก็เป็นจุดที่สามารถปิ้งย่างได้นะ เป็นเตาที่เราสามารถปิ้งย่างได้ ถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือจะต้องเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ให้เกิดแบบอันตรายหรือไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องดับไฟให้เรียบร้อยก่อนเดินออกจากจุดนี้เนาะ ก็จะแบบมีฟืนเหมือนคนไปหาฟืนหรือตัดฟืนไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นไม้ที่อาจจะยืนต้นตายที่เนี่ย เขาก็เอามาวางไว้เนาะ ก็ใครมีอาวุธ <laughs> มีมีดพร้าหน้าไม้ มีเลื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะเลื่อยหรือทำเป็นฟืนไว้ได้ แต่ไม่แน่ใจว่ามีคนดูแลแค่ไหนนะคะ ตรงนี้ ก็คือที่นี่ก็จะช่วยกันนะคะ ใครที่จะดูแลหรือทำได้ เขาก็ยินดีที่จะทำเพื่อสังคมอะค่ะ ลุงบอกว่าอันนั้นน่ะมันคือต้นอาร์ม Vad säger jag? Arm.
Alm.
Alm träd.
Ja.
ก็คือต้นไม้ที่ยืนต้นตายอ่ะ มันคือต้นอัลม เขายืนต้นตายเหมือนเขาได้รับเชื้อโรคอะไรบางอย่าง เขาก็เลยตายหมดเลย ตรงนี้นะ แต่ <laughs> ลุงอ่านข้อความดูเมื่อกี้ อ่านข้อมูลดูเมื่อกี้ เขาบอกว่าต้นไม้เขาก็จะได้รับวัคซีนเหมือนกัน คือวัคซีนที่ป้องกันไม่ให้เขายืนต้นตายเนาะ ก็คือมันก็เขาเรียกว่ามันเชื้อมันก็แพร่สู่ต้นไม้ต้นอื่นๆ มันก็เลยตายหมดเลยตรงเนี้ย
Det är synd om stora träd.
ยืน คุยกับลุงนะคะ ลุงบอกว่ามันไม่ใช่แค่สิ่งมีชีวิตอย่างพวกเราเนาะที่จะได้รับเชื้อไวรัสอะไรอย่างเงี้ย คือต้นไม้มันก็มีเชื้อไวรัสที่มันสามารถแพร่กระจายไปหากันได้ แล้วมันก็มีวัคซีนที่จะแบบป้องกันไม่ให้การแพร่กระจายของโรคมันอะแพร่กระจายไปเรื่อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาจะเริ่มฉีดวัคซีนให้กับต้นที่ยังอยู่แล้ว แล้วก็ต้นที่ตายไปแล้วมันก็คงทำอะไรไม่ได้นะคะ แล้วก็ที่ต้นที่ยังอยู่เขาก็จะเริ่มแบบใช้วัคซีนลองดูกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Armträd นะ
Mm.
<laughs> ลุงบอกว่าลุงจะหาให้ว่าต้นไม้ดอกไม้นะมันชื่ออะไรนะ แกกำลังจะดาวน์โหลดแอปขึ้นมา เพื่อดูว่าดอกไม้มันชื่ออะไร อันนี้ก็คือเขาก็ทำที่นั่งไว้ให้เนาะ ก็คือแบบว่ามานั่งบางคนก็จะเดินแบบ ถ้าเกิดเดินมาจากทางโน้นนะคะ จะเดินไกลมาก ไปประมาณ 3-4 กิโลได้ ถึงจะมาจุดนี้นะคะ จากจุดจอดรถนะคะ แต่ว่ามาทางด้านหลังเนี่ยค่ะ มันจะเดินใกล้นิดนึงนะ ก็จะแบบบางคนก็จะสะพายเป้ แล้วก็แบบพวกเอาสัมภาระมากินกาแฟที่นี่ แล้วก็มาย่างอะไรกินที่นี่
Första porträtt. Jag tänkte ta på den andra grejen.
นี่ นี่ไงลุงบอกว่าฉันได้แอปมาแล้ว มันจะได้รู้ว่าดอกไม้อันเนี้ยชื่ออะไร แล้วก็
Jaha.
ถูกต้องด้วยลุงบอก เออ
Ta fram. Ja, så här blir det när man
อ่ะ
lyssnar.
ไปเดี๋ยวไปดูชนิดต่อไปค่ะ <laughs> ลุง
Vitsippa.
เห็นไหมลุงได้มาแล้ว
Ja.
เออ แอปนี้ใช้ได้นะคะ แอปพลิเคชันอันนี้ใช้ได้อยู่นะ ก็คือเราจะดูว่า ดอกไม้ชนิดนี้มันคือชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Oj, vad fint.
แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันอันนี้เป็นตัว นำทางเรา
Anemone rosa.
<laughs> เก่งเก่งแอปพลิเคชันเก่งอยู่
På egenskaper och
อ๋อ precis อุ้ยทุกคน แดดออกตรงนี้แบบดีมาก ยืนอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ค่ะ อากาศเย็นอยู่นะอุ้ยเหมือนยุง ยุงหรือเปล่า ไม่ใช่ยุง ว้าว มิเกไอ้นี่มากเลยอะไรนะ ผักกูดฝรั่งเพียบเลยทุกคน เพียบเพียบ
Strutbräke.
เดี๋ยววันนี้นะ จะพาทุกคนเก็บนะ ผักกูดฝรั่งสักนิดนึงนะคะ เพื่อไปทำเป็นอาหารสักมื้อหนึ่งเนาะ ตอนนี้กำลังยาวเลย เดี๋ยวเราไปหาต้นที่เขากำลังเกิดนะคะ เมื่อก่อนนะ จะเดินเยอะมาก จะเดินกันเยอะมากกับลุง แต่ลุงเนี่ยตอนนี้คือเท้าอักเสบนะ เดินไม่ได้ วิ่งก็ไม่ได้ทุกคน ปั่นจักรยานก็ยังเจ็บนะ ก็เลยต้องรอรักษา <laughs> ตัวก่อน ลุงนี่จะมีปัญหาที่เท้านะคะ เท้าซ้าย วิ่งไม่ได้แล้ว <laughs> คุณลุงเรา มัดจะพาทุกคนไปเก็บผักกูดสักนิดนึงเนาะ เพื่อที่จะเอาไปทำอาหาร สักมื้อหนึ่งนะ ผักกูดฝรั่งสตรูดเบรกเกนเนี่ยคือกินได้นะคะ กินได้คือไปทำต้มให้มันสุกนะคะ ต้มให้มันสุก Jag ska ut gå och plocka det lite grann.
Blommor.
อ๋อ ลุงบอกว่า ก็คือบอกลุงว่าเดี๋ยวฉันจะไปเก็บ ผักกูดฝรั่งสักนิดนึง ลุงบอกว่าเดี๋ยวลุงจะ ค้นหาว่าดอกไม้มันชื่ออะไรบ้าง นี่ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นต้นใหญ่ ต้นใหญ่นิดนึงแต่มันค่อนข้างรกนะ เดี๋ยวเดินตรงชายน้ำดีกว่านะคะ เดินตรงชายน้ำดีกว่า ทุกคนจะบอกว่าเดินไปตรงนู้นเนาะเขาโตหมดแล้วอะ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ถูกแดดแล้วเขาก็ เติบโตกันหมดแล้วอะยาวหมดแล้วว่างั้นนะคะ ได้มาเจอกอตรงนี้ <laughs> หนึ่งกอที่กำลังเกิด ถ้าเกิดเราเลือกเก็บกินเนาะเราก็เลือกกินในกอที่เขากำลังเกิดแบบนี้ค่ะ ที่ไม่ใช่ต้นที่เขายาวแล้วเนาะ แบบนี้ก็พอได้อยู่นะคะ มันยาวหมดแล้ว ก็ได้อาหารกลางวัน <laughs> จะไปทำใส่กุ้งนะคะยำใส่กุ้ง กุ้งแช่แข็ง หันมาเจอกอนี้นะ ซึ่งกำลังเกิด นี่อีกนิดนึงค่ะทุกคนเก็บแบบนี้เลยนะ เร็วดีเฮ้ เดินกันมาเรื่อยๆ เดินกันมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ จะมาดูว่ามีเจ้าผักกูดฝรั่ง ที่มันกำลังเกิดไหม ส่วนใหญ่จะยาวไปหมดแล้วค่ะทุกคน ส่วนใหญ่เขาเติบโตแล้วก็ยาวไปหมดแล้ว เพราะเขาได้แดดเต็มที่เนาะ อยากจะได้แบบกอที่กำลังเกิดอะค่ะ อุ้ย ด้านโน้นอ่ะกำลังเกิดเต็มเลย Kommer du ihåg vad heter den här blomman?
Ja, vad hette det där? Kabbleka.
อ๋อ
Det var skönt. Torrt, ingen gyttja eller lera.
อ๋อ precis
Annars kan det ju vara det.
นี่เขาก็กำลังเกิดนะ เนี่ย อุ้ย titta kring.
Mm.
Kan man plocka det? På andra sidan, titta, oh my god.
Mm.
Det ni börjar växa där. อ๋อ เดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึงแล้วกัน ตรงนี้กำลังเขาเกิดใหม่เต็มเลยอะค่ะ แต่มันอยู่ข้างทางเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึง โอ้ย
Kanske inte är några folk som går längre.
นายก็คือตรงนี้เหมือนมัน เริ่มทำไม่ได้
Ja, de har spärrat av.
เริ่มเดินไม่ได้แล้วนะคะ เขาก็เลยปิดกั้นทางเดินขึ้นข้างบน แล้วก็ทำทางตรงนี้แทน ต้นไม้ล้มทับใส่ก็มีนะ ตรงนั้นนะคะ เป็นเหมือนต้นไม้ล้มใส่แล้วเขาก็แบบว่ามีความ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอียงนิดนึง
Det är fina strutbräken.
ว้าว สวยมากเลย ผักกูดฝรั่งเพียบเลยค่ะ เพียบเพียบเพียบเลยแล้วฝั่งนู้นนะกำลังเกิดเต็มเลยอะคือแบบกำลังเกิดแบบกริง titta på min arm.
Vad har du gjort?
คือแบบว่าเงียบมาก ได้ยินแต่เสียงนก <laughs> ได้ยินแต่เสียงนก เสียงธรรมชาติทุกคนอ๋อบรรยากาศดีมากในป่านี้ ถ้าเกิดมาคนเดียวก็คงไม่กล้ามา Vågar du gå ensam här?
Ja.
Skulle inte du våga det?
Nej. <laughs> ถามลุงว่าเธอกล้ามาเดินคนเดียวไหม Ja. ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อ Tror inte.
Nu kommer folk.
Tror inte på.
Vi ska gå.
อุ้ยมีคนมาเดินออกกำลังกายด้วยนะ มาเดินดูธรรมชาติเหมือนเราเลย ว้าว
Sitter i skogen i Thailand och fixar en yoga.
ได้ยินแต่เสียงนกนะ ว้าว มีคนเดินมา ว้าว ตรงนี้ผักกูดเพิ่งเกิดทุกคน เพิ่งเกิดแต่ก็ยาวแล้วนะ มันไม่ใช่แบบสั้นๆแบบ
Skörtväg.
เนี่ยทุกคนดูดิกอเนี่ย
Släpper den rinner ner.
กอนี้สวยมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็เหมือนตรงนี้เหมือนแบบน้ำอ่ะ น้ำป่ามันลงมา เวลาฝนตกหนักๆอ่ะ น้ำเหมือนน้ำเขาลงมาแล้วก็เอาโคลนลงมาด้วยค่ะ พวกผักกูดตรงเนี้ยเขาก็ได้โดนผลกระทบเยอะเหมือนกัน เหมือนแบบโดนฝังลงไปเห็นไหมคะ มีแต่ยอดเก่าๆ บางต้นก็โผล่ขึ้นมาได้ บางต้นก็โผล่ไม่ได้ เห็นไหม เหมือนอันเนี้ยโผล่ขึ้นมาไม่ได้ค่ะ มีแต่ต้นเก่า เนี่ย ต้นเก่า นู่นก็ต้นเก่า เหมือนแบบภูเขาเขารับน้ำไม่ไหว อุ้มน้ำไม่ไหว แล้วเขาก็เอาดินพังลงมาด้วยอะ เดินไปหาลุงก่อนนะ กริ๊ง
Ja, solen.
มาเจออีกนิดนึงค่ะ ตรงนี้เขากำลังแบบเพิ่งเกิดเนาะ เอาไปอีกสักนิดนึงค่ะทุกคน มาอยู่ป่าทุกคนป่าเห็ดนะ ป่าเดินมาดูเห็ดค่ะทุกคนเห็ดไอเห็ดสมอง ไม่ใช่เห็ดสมองเห็ดอะไรนะ เห็ด มอเรียวนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีเห็ดมอเรียวเลย มันไม่ใช่ป่าที่มัดเคยเก็บเนาะ เป็นป่าใหม่ที่ลองเดินมาดูนะคะ แล้วก็ ไม่มีนะเห็ดมอเรียว แล้วก็ มันจะต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะแต่ว่าคิดว่าไม่น่ามีอ่ะ ถ้าเกิดมีมันน่าจะมีอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็เลยโอเค เห็นฟันสิงโตงามๆ ขอฟันสิงโตไปสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะคะ ฟันสิงโตอยู่ในป่าแบบนี้มันก็คือ น่ากิน สะอาด เดี๋ยวมาจะถอนไปเลยนะ จะลองถอนดูว่ามันขึ้นไหม มันจะถอนขึ้นไหมเนาะ ฟันสิงโตเว้ยถอนขึ้นด้วยทุกคน ก็เดี๋ยวจะเอาฟันสิงโตไปนะคะ เนี่ยดูสิ รากเขาก็ ไม่ลึกมาก นี่ได้เป็นกอเลยค่ะ ฟันสิงโตดีกว่า แกงขี้เหล็กนะแกงแทนใบขี้เหล็กเนาะ ประมาณนี้เลย <laughs> ต่างคนต่างถ่ายกัน โอ้โห ทุกคนจับพลัดจับผลูมา ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ จากที่ไม่เจอเห็ด จากที่ไม่เจอเห็ดแล้วก็มาเนี่ยค่ะ มาที่ park ว้ายลมพัดแรงมากเลย ลมพัดแรงมาก ตรงนี้เป็นทะเลสาบนะที่เมือง แซแต่ หรือแซแต่คอมมูน
Just den, heter sjön.
Förlåt?
Just den.
Just den. โอ้ยสวยอะ <laughs> ก็วันนี้เป็นวันหยุดกันสองคนนะก็เลยแบบว่าแบบ ลุงก็เลยพามา ว้ายลมพัดแรงมากเลยไม่น่าไม่มีคนเลยทุกคน คนหายหมดนะ มีแต่เราสองคน มีเราสองคน ลมพัดแรงมาก มีแค่เราสองคน ลมพัดแรงมากเลย ไปดูเห็ดไม่มีนะ ก็ ขับรถกันไปเรื่อยๆนะ ยังไม่หิวไง ตอนนี้เป็นเวลาเกือบบ่ายโมงแล้วนะคะ แต่ยังไม่หิว เรายังไม่หิวเราก็ อยู่ผ่านตรงไหนเราก็แวะนะคะ เมืองใกล้ๆบ้าน ลุงกำลังแบบว่าเห่อแอปใหม่ แอปที่เขาค้นพบว่า ต้นไม้ต้นนี้มันชื่ออะไร ดอกไม้ดอกนี้มันชื่ออะไร เดี๋ยวไปไหน
Ja, håll i.
นี่แหละ เราอยากรู้ว่าต้นอะไร โอ้โห
Vit pil. Salix alba. Upp till 20, snabbväxande.
ทุกคน ที่สวีเดนนะคะ บรรยากาศเงียบเหงามาก คือวันนี้วันอาทิตย์แหละ แล้วก็ผู้คนก็ยังไม่ได้ออกจากบ้านกันละมั้ง นะ เพราะว่า มีเวลาอีกหลายชั่วโมงนะ กว่าจะมืดนะ ก็อาจจะเป็นช่วงบ่ายๆที่พวกเขาสามารถจะออกมา ฉลองกับบรรยากาศดีๆแบบนี้จนตอนบ่ายก็น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าตอนนี้นี่ เป็นเวลา บ่ายเกือบบ่ายโมงนะ แล้วมันอีกนานอ่ะกว่ามันจะมืดอ่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงซัมเมอร์เนาะ หลายคนก็ยังอาจจะนอนพักผ่อนกันอยู่ เพราะเป็นวันอาทิตย์ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็มีEurovision Song Contest นะคะ ซึ่งมันกินเวลาทุกคนไปเกือบตีสอง <laughs> ตีหนึ่งอ่ะได้นอนเมื่อคืน
Det är så här, samma.
โอ้ย Stort träd.
Det är så här den där på samma.
อ๋อ
Vit pil.
อ๋อ แกบอกว่าต้นที่แกค้นหาเมื่อกี้ค่ะ มันคือต้นนี้ มันคือต้นนี้นะ สวย เออ วีดพีน สวยค่ะ
ผักที่เก็บมานะ ผักกูดฝรั่งกับผัก เจ้าฟันสิงโตเนาะ ก็เอาจะมาทำความสะอาด เอามาทำความสะอาดแช่เนาะ แช่เขาสักนิดนึง แช่น้ำเกลือนะคะ ให้เขาสะอาดนิดนึงนะคะ แล้วก็ ทำเตรียมเพื่อที่จะเอาไปต้มให้เขาสุก ผักกูดต้องต้มให้สุกนะคะ เพื่อที่เราจะได้ ไม่สูญเสียวิตามิน B นะ ที่เขาบอกไว้ในข้อมูลเนาะ ส่วนฟันสิงโตเสร็จแล้วเนี่ย ล้างเสร็จแล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็เตรียมเอาไปต้มนะคะ ไว้เตรียมไว้แกงแทนขี้เหล็กนั่นเอง ผักกูดก็จะหักเป็นชิ้นๆ เป็นท่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะไปต้ม ก็เอาไว้ทำยำนะ หรือว่าเอาไปทำ ผัดใส่น้ำมันหอยก็ได้นะ อร่อยมาก ยังไงคลิปนี้มัดก็คงฝากไว้แค่นี้นะคะ มัดกับลุงขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอเลยนะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ